พลังแห่งศรัทธาเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไร ศรัทธาคือพลังอันยิ่งใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยเฉพาะเมื่อศรัทธาตั้งมั่นในครูบาอาจารย์อย่างถูกต้อง ศรัทธาเสริมเมตตาและความสำเร็จ บารมีครูจะเป็นแสงสว่างและช่วยจุดพลังแห่งเมตตา ไม่ว่าจะทำอาชีพใด หากบูชาด้วยใจที่ศรัทธา บารมีของครูจะคอยส่งเสริมและช่วยให้ทุกก้าวของการทำงานเต็มไปด้วยความสำเร็จและเจริญรุ่งเรือง ศรัทธาคือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นแรงพลังอันยิ่งใหญ่ พลังนั้นจะช่วยให้จิตใจสงบ เข้มแข็ง และมั่นคง ให้เรากล้าเผชิญหน้ากับปัญหา พร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ ศรัทธาเปลี่ยนการกระทำ ไม่ใช่แค่เพียงหวังในใจ แต่เป็นแรงให้เราลงมือทำด้วยความตั้งใจ เมื่อศรัทธามาพร้อมการลงมือทำ ชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และนำพาไปสู่ความสำเร็จ และสุดท้าย บารมีของครูบาอาจารย์เปรียบดังเกราะคุ้มครอง ช่วยปกป้องศิษย์จากสิ่งชั่วร้าย เปรียบเสมือนครูที่คอยดูแลปกป้องศิษย์เสมอค่ะ